ผู้ชายเจ้าชู้จะเลิกเจ้าชู้ได้ไหม อันดับแรกนะคะเราจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งนี้ก่อนไหมว่าเขาเนี่ยเป็นคนระดับเจ้าชู้ในระดับไหนนะคะระดับ DNA เลยไหมหรือว่าเจ้าชู้เป็นครั้งคราว ผู้ชายนะคะที่เจ้าชู้ระดับ DNA อันเนี้ยถือว่ารักษาค่อนข้างยากเขาจะเลิกได้ก็ต่อเมื่อเขาตัดสินใจเลิกเอง แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่ยังไม่ปักหมุดกับใครยังมีความรู้สึกว่าคนนี้ยังเป็นคนที่เขาเนี่ยยังไม่ใช่สำหรับเขาเขาก็จะเจ้าชู้ไปเรื่อยๆนะคะผู้ชายเจ้าชู้มีความรักจริงไหมผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขาสามารถรักใครรักจริงและปักหมุดกับใครก็ได้นะคะแต่คนคนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่เขารู้สึกว่า คนเนี้ยเป็นคนสุดท้ายของชีวิตของเขา เขาจะฝากชีวิตของเขาไว้กับผู้หญิงคนนี้นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายเจ้าชู้ระดับ DNA เนี่ย มันเหมือนกับว่า ถ้าจะพูดง่ายๆเนาะขออนุญาตนะคะ แบบเจ้าชู้ระดับสันดานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีอะไรที่เขาจะเลิกเจ้าชู้ได้จนกว่านะคะเขาจะต้องมีความรู้สึกแลกเปลี่ยนนั่นก็คือถ้าเขาไม่เลิก เขาจะต้องสูญเสียอะไรผู้ชายเจ้าชู้ระดับ DNA นะคะเขาจะหยุดเจ้าชู้ได้ก็ต่อเมื่อเขากลัวการสูญเสียค่ะดังนั้นนะคะผู้ชายค่ะไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้นะคะบางครั้งเราไม่ควรที่จะโฟกัสมากเกินไปค่ะถ้าเราตัดสินใจเลือกเขามาเป็นคู่ครองแล้วเราโฟกัสที่ตัวเราเองค่ะเรามีความสุขให้มากๆโฟกัสทำให้ตัวเองมีมูลค่ามูลค่าหมายถึงอะไรไม่ได้บอกว่าสวยโอเวอร์วังนะคะเราสวยในแบบฉบับที่เราเป็นเรามีมูลค่าเพิ่มศักยภาพในตัวเราผู้ชายเจ้าชู้นะคะร้อยทั้งร้อยค่ะเวลาที่คุณเนี่ยทรงคุณค่ามากพอและคุณมั่นใจมากพอเมื่อไหร่ที่คุณทำให้ตัวเองนะคะมีคุณค่าจนชนิดผู้ชายเจ้าชู้กลัวสูญเสียคุณไปเขาจะเลิกเจ้าชู้ได้ด้วยตัวเขาเองค่ะ